สิ่งที่คนหาเงินเก่งมีเหมือนกัน สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง ฉลาดคิด คนหาเงินเก่งไม่ใช่แค่ฉลาดในตำรา หรือว่ามีใบปริญญาสวยหรูเท่านั้น แต่เขาฉลาดที่การคิดแบบไม่หยุดนิ่ง เขาชอบตั้งคำถามกับทุกสิ่งรอบตัวอย่างเช่น ทำไมคนถึงซื้อของชิ้นนี้ หรือว่ามีอะไรที่ยังไม่มีใครทำแล้วเราสามารถทำได้ คือเขาคิดไอเดียใหม่ตลอดเวลาเลยค่ะ และก็ไม่กลัวที่จะลองทำ สิ่งที่สำคัญก็คือ เขามองคนออก อ่านใจคนเก่ง รู้ว่าคนต้องการอะไร แล้วก็เปลี่ยนมันให้เป็นโอกาสที่ทำให้คนอยากจ่ายเงินให้เขา ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นแบบเขานะคะ ก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ลองหาอะไรที่ยังไม่มีคนทำ แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์สร้างบางสิ่งที่คนต้องการ และก็อยากได้ ข้อสอง ไม่รู้จักกลัว คนหาเงินเก่งไม่กลัวความล้มเหลว เพราะเขารู้ว่าความกล้าเป็นตัวเปลี่ยนเกม เขากล้าที่จะพูด กล้าที่จะขาย และก็กล้าที่จะนำเสนอ แม้ว่าบางครั้งจะต้องออกจาก comfort zone แต่เขาก็พร้อมที่จะลอง ความลับก็คือเขาไม่โฟกัสที่แค่เงิน แต่โฟกัสที่เป้าหมายชีวิต อย่างเช่น อิสระ ความสุขสบาย หรือว่าสามารถดูแลครอบครัวได้ ถ้าคุณอยากจะกล้ามากขึ้นก็ลองคิดถึงสิ่งที่คุณอยากได้ที่สุดในชีวิต แล้วบอกกับตัวเองว่า ถ้าฉันไม่กล้า ฉันก็จะไม่ได้มันมา ข้อสาม ขยันแบบไม่หยุดพัก ขยันไม่ได้แปลว่าทำงานหนักอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงการขยันคิดและก็ลงมือทำ คนหาเงินเก่งจะมีพลังงานล้นเหลือ เพราะเขาอินกับสิ่งที่เขาทำ ไอเดียก็จะผุดขึ้นมาไม่หยุด และเขาก็ไม่กลัวเหนื่อย เพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย ถ้าคุณอยากจะขยันแบบเขาก็ลองหาสิ่งที่คุณชอบจริงๆ หรือว่าเป้าหมายใหญ่ในชีวิต แล้วก็ทำมันด้วยพลังแบบสุดตัว แล้วคุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับมันทุกวัน และคุณก็จะยิ่งขยัน และคุณก็จะยิ่งเก่งมากยิ่งขึ้นข้อสี่ มีโฟกัสที่แน่นอน คนที่หาเงินเก่งคือเขารู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง เขาจะไม่เสียเวลาทำสิ่งที่ไม่สำคัญ แต่จะเทเวลาทั้งหมดไปกับสิ่งที่ได้ผล เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน อย่างเช่น ปีนี้ต้องมีรายได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็จะทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะโฟกัสนะคะ ลองเขียนเป้าหมายรายได้ของคุณลงบนกระดาษ แล้วก็แปะไว้ที่ที่คุณเห็นชัดทุกวัน แล้วก็ลงมือทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น ข้อห้าทัศนคติที่ใช่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คนที่หาเงินเก่งไม่ได้มองว่าเงินเป็นเรื่องที่สกปรกหรือว่าคำว่ารวยเป็นเรื่องที่แย่ เพราะเขารู้ว่าเงินคือพลังที่ทำให้เขาและก็คนรอบข้างมีชีวิตที่ดีขึ้น เขาไม่ได้เกลียดคนรวย แต่เขาจะศึกษาคนเหล่านั้นว่าทำยังไง แล้วก็นำมาปรับใช้กับตัวเอง ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนทัศนคติ ลองบอกตัวเองว่าการหาเงินเก่งคือทักษะที่เปลี่ยนชีวิตของคุณได้ แล้วก็เปิดใจเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า ข้อหกการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด คนหาเงินเก่งจะไม่หยุดเรียนรู้ เขารู้ว่าโลกเปลี่ยนไปทุกวัน และถ้าเกิดว่าไม่ปรับตัว เขาก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สิ่งที่คนเหล่านี้ทำก็คือการอ่านหนังสือ ไปลงเรียนคอร์สใหม่ๆ หรือแม้แต่ฟังคนที่ประสบความสำเร็จเพื่ออัปเดตตัวเองตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นแบบเขา ลองตั้งเป้าหมายว่าในแต่ละเดือนจะเรียนรู้สิ่งใหม่หนึ่งเรื่องอย่างเช่นการลงทุน การตลาดหรือว่าทักษะที่ช่วยหาเงินเพิ่ม ข้อ เจ็ด มองเห็นโอกาสในทุกปัญหา สำหรับคนทั่วไปปัญหาจะเป็นทางตัน แต่สำหรับคนหาเงินเก่ง ปัญหาคือโอกาส เขามองทุกปัญหาเป็นจุดเริ่มต้นในการคิดไอเดียอย่างเช่น ถ้าคนบ่นว่าส่งของช้า เขาก็อาจจะสร้างธุรกิจ Delivery ใหม่ ถ้าคนเบื่ออาหารเดิมๆ เขาก็คิดสูตรอาหารใหม่ ถ้าเกิดคุณอยากเห็นโอกาสในทุกอย่าง ลองฟังสิ่งที่คนรอบตัวบ่น แล้วถามตัวเองว่าเราจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไง ข้อ แปด สร้างเครือข่ายอย่างฉลาด คนหาเงินเก่งรู้ว่าไม่มีใครสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว เขาจะมองหาคนที่มีความรู้ มีอิทธิพล หรือว่ามีมุมมองที่ช่วยเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาด แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่มีค่า เขาไม่ได้คบคนเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น แต่คบเพราะว่าอยากเรียนรู้แล้วก็รู้ว่าทุกความสัมพันธ์คือการเปิดประตูใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างเครือข่าย ลองเริ่มต้นจากการเข้าหาคนที่คุณชื่นชม แล้วก็แสดงออกด้วยความจริงใจ บอกไปเลยค่ะว่าเราอยากจะเรียนรู้แค่นี้เขาก็พร้อมที่จะช่วย แล้วก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ได้แล้วค่ะ ข้อ เก้า จัดการเวลาอย่างมืออาชีพ ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่คนที่หาเงินเก่งรู้ว่าเวลาเป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุด เขาจึงจัดลำดับความสำคัญในชีวิต รู้ว่างานไหนสร้างผลลัพธ์สูงสุด แล้วก็ลงมือทำก่อน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะจัดการเวลาได้แบบเขา ก็ลองทำ to do list ทุกเช้าดูนะคะ แล้วก็ไฮไลท์งานที่สำคัญที่สุด สาม อย่าง จากนั้นก็โฟกัสงานที่ต้องทำทีละอย่าง อย่าทำพร้อมกันทั้งหมดข้อ สิบ ความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ คนหาเงินเก่งไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลวนะคะ แต่เขาคือคนที่ลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง ไม่ว่าเขาจะเจอกับความล้มเหลวหรือว่าอุปสรรคอะไร เขามองว่ามันเป็นแค่บทเรียน เขาเชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเก่งที่สุด แต่ขึ้นอยู่กับคนที่ไม่ยอมแพ้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมุ่งมั่น ลองเตือนตัวเองว่าความล้มเหลวคือขั้นตอนหนึ่งของความสำเร็จ ทุกครั้งที่พลาด คุณแค่ใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้น ข้อ สิบเอ็ด คิดนอกกรอบ คนหาเงินเก่ง เขาไม่เดินตามรอยใคร เขากล้าคิด กล้าลองอะไรใหม่ๆ ที่ไม่มีใครกล้าทำ เขามักจะมองหาไอเดียที่แตกต่าง และก็ทำให้คนรู้สึกว่า ทำไมคิดไม่ได้แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะคิดนอกกรอบ ลองถามตัวเองว่า มีอะไรที่คนอื่นมองข้าม แต่เรามองเห็น หรือถ้าเกิดทำแบบเดิมไม่ได้ เราจะหาทางใหม่ยังไง ข้อ สิบสอง ปรับตัวเก่ง โลกการเงินเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ และคนหาเงินเก่งรู้ว่าถ้าไม่ปรับตัวเขาก็จะตกขบวน ไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงจะมาจากเทคโนโลยี เศรษฐกิจ หรือว่าพฤติกรรมผู้บริโภค เขาพร้อมปรับตัวเสมอเลยค่ะ เขาไม่กลัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือว่าเปลี่ยนวิธีการทำงาน ถ้าคุณอยากจะปรับตัว ก็จงฝึกมองการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาส ลองถามตัวเองนะคะว่าในสถานการณ์นี้ ฉันจะเปลี่ยนวิธีการเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมได้ยังไง ข้อ สิบสาม สื่อสารเก่ง คนหาเงินเก่งไม่ได้แค่พูดเก่งเท่านั้น แต่เขารู้ว่าจะพูดยังไงให้คนเข้าใจ เชื่อใจ และก็คล้อยตาม เขาไม่ได้พูดมาก แต่ทุกคำพูดนั้นมีน้ำหนัก มีความจริงใจ และก็โน้มน้าวได้อย่างนุ่มนวล ถ้าคุณอยากจะสื่อสารเก่ง ฝึกฟังคนอื่นให้เข้าใจก่อนพูด ตอบคำถามให้ตรงประเด็น แล้วก็ใช้คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ อย่าลืมว่าการสื่อสารที่ดีไม่ใช่แค่การพูด แต่จะต้องฟังเก่งด้วย ข้อ สิบสี่ คุมอารมณ์ได้ คนหาเงินเก่งมักจะเจอสถานการณ์ที่กดดัน แต่เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์คุมตัวเอง เขาคุมอารมณ์ได้ดี เพราะเขารู้ว่าอารมณ์เชิงลบ อย่างความโกรธ ความหงุดหงิด หรือว่าความผิดหวัง จะทำให้เขาตัดสินใจพลาดได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะควบคุมอารมณ์ได้ ลองฝึกหายใจลึกๆดูนะคะ แล้วก็ถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกำลังเผชิญอยู่นี้ จะสำคัญแค่ไหนในอีกห้าปีข้างหน้า ถ้ามันไม่สำคัญในอนาคตก็อย่าปล่อยให้อารมณ์ตอนนี้มาควบคุมชีวิต ข้อ สิบห้ามองระยะยาว คนหาเงินเก่งไม่เคยมองแค่วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ เขาวางแผนระยะยาวและก็รู้ว่าอะไรคือเป้าหมายใหญ่ในชีวิต เขาไม่ได้แค่อยากรวยเร็ว แต่เขาอยากมั่นคง และก็ยั่งยืนในระยะยาว ถ้าคุณอยากมองระยะยาว ลองเขียนเป้าหมายชีวิตในอีก ห้าถึงสิบ ปี แล้วก็คิดย้อนกลับว่า วันนี้ฉันต้องทำอะไรเพื่อไปถึงจุดนั้น มองทุกการกระทำของคุณเป็นก้าวเล็กๆ ที่พาไปสู่เป้าหมายใหญ่ ข้อ สิบหก กล้ารับความเสี่ยงคนที่หาเงินเก่งไม่ใช่คนที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเสมอนะคะ เขากล้าที่จะรับความเสี่ยง แต่เป็นความเสี่ยงที่ผ่านการวิเคราะห์แล้ว เขารู้ว่าความเสี่ยงบางอย่างคือโอกาสที่จะเติบโต เขาไม่ได้เสี่ยงแบบไม่มีแผน แต่จะคิดถึงข้อดี ข้อเสีย และก็ทางแก้ถ้าเกิดว่าผิดแผน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกล้ารับความเสี่ยง ก็เริ่มจากการวิเคราะห์ว่าถ้าฉันทำสิ่งนี้ ผลที่ดีที่สุด และก็แย่ที่สุดจะเป็นยังไง ถ้ามันคุ้มค่าก็ลองเสี่ยงดู ข้อ สิบเจ็ดมีวินัยในการใช้เงิน คนหาเงินเก่งรู้จักใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด เขาไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แต่จะลงทุนในสิ่งที่สร้างรายได้ อย่างเช่น การเรียนรู้ การพัฒนาทักษะ หรือว่าธุรกิจใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างวินัยทางการเงินนะคะ ก็ลองตั้งงบประมาณรายเดือน ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วก็นำเงินไปลงทุนในสิ่งที่ช่วยเพิ่มรายได้ ข้อ สิบแปด เป็นคนที่แก้ปัญหาได้ดีคนหาเงินเก่งไม่ได้เก่งแค่การหาไอเดียใหม่ๆ แต่เขายังเก่งเรื่องการแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เขามองว่าปัญหาเป็นเหมือนกับเกมที่ต้องหาวิธีแก้ และทุกครั้งที่แก้ได้ เขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ข้อ สิบเก้า มีความอดทน การหาเงินเก่งไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน คนเหล่านี้มีความอดทนที่จะทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆ จนกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เขารู้ว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนจะต้องใช้เวลา และก็ไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอดทนนะคะ ลองมองเป้าหมายใหญ่ของคุณ แล้วก็แบ่งมันออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณไม่หมดกำลังใจ ข้อ ยี่สิบ แบ่งปันความสำเร็จ คนหาเงินเก่งมักจะมีความใจกว้าง เขาแบ่งปันความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือว่าโอกาสให้กับคนอื่น เพราะเขารู้ว่าการให้จะนำมาซึ่งโอกาสและก็ความสัมพันธ์ที่ดีกว่าในอนาคต ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นคนที่ใจกว้าง ลองเริ่มจากการช่วยเหลือคนรอบข้างในสิ่งที่คุณทำได้ อย่างเช่นแบ่งปันคำแนะนำ โอกาส หรือแม้แต่แรงบันดาลใจให้คนอื่น ข้อ ยี่สิบเอ็ด มองตัวเองเป็นแบรนด์ หรือว่า personal branding คนหาเงินเก่งรู้ว่าเขาคือแบรนด์ ทุกอย่างที่เขาทำ สื่อสาร หรือว่าแสดงออก คือตัวแทนของคุณค่าและก็ความน่าเชื่อถือ เขาสร้างตัวตนที่คนอยากติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในสายงาน ในธุรกิจ หรือว่าความสามารถพิเศษ ถ้าคุณอยากจะทำ personal brand ก็เริ่มจากถามตัวเองว่า ฉันอยากจะให้คนอื่นจดจำฉันว่ายังไง แล้วก็แสดงออกให้ตรงกับสิ่งนั้น อย่างเช่น การทำงานด้วยคุณภาพ การพูดด้วยความจริงใจ หรือว่าการแสดงความเป็นมืออาชีพ ข้อ ยี่สิบสอง ความยืดหยุ่นทางจิตใจ การหาเงินไม่ใช่เส้นทางที่ราบรื่น คนหาเงินเก่งจะต้องเจอความล้มเหลว การปฏิเสธ และก็ความกดดันมหาศาล แต่สิ่งที่ทำให้เขาต่างจากคนอื่นก็คือเขาไม่ยอมแพ้ เขาเรียนรู้ที่จะยืนหยัดในทุกสถานการณ์ เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จมักจะมาหลังจากช่วงเวลาที่ยากที่สุด ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะยืดหยุ่นทางจิตใจ ก็ลองฝึกมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน แล้วก็ถามตัวเองว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้างข้อ ยี่สิบสาม สร้างระบบที่ทำงานแทนตัวเอง คนหาเงินเก่งรู้ว่าเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด เขาจึงสร้างระบบที่ช่วยทำงานแทนเขาได้ อย่างเช่น ธุรกิจที่มีทีมงานช่วยดูแล หรือว่าการลงทุนที่ทำเงินให้แม้ว่าในเวลานอน หรือการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ถ้าคุณอยากจะสร้างระบบก็เริ่มจากดูว่างานอะไรที่คุณทำซ้ำๆ แล้วก็หาวิธีให้คนอื่น หรือว่าให้ระบบช่วยจัดการ เพื่อคุณจะได้มีเวลามากยิ่งขึ้น ไปทำสิ่งที่สำคัญกว่า ข้อ ยี่สิบสี่ เข้าใจจิตวิทยาคน คนหาเงินเก่ง เข้าใจพฤติกรรม และก็ความต้องการของคน เขารู้ว่าทำไมคนถึงซื้อ ทำไมคนถึงสนใจ หรือว่าทำไมคนถึงยอมจ่ายในราคาที่สูงขึ้น เขาใช้ความเข้าใจนี้สร้างผลิตภัณฑ์ หรือว่าบริการที่ตอบโจทย์ และก็สร้างความสัมพันธ์ที่ทำให้คนเชื่อใจ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเข้าใจจิตวิทยาคน ลองเริ่มสังเกตพฤติกรรมของคนรอบตัว อย่างเช่น สิ่งที่พวกเขาพูดถึง ความต้องการที่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง หรือว่าปัญหาที่พวกเขากำลังเผชิญ ข้อ ยี่สิบห้า มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คนหาเงินเก่ง เขาไม่หยุดฝันค่ะ เขามองชีวิตแบบระยะยาว มีเป้าหมายที่ชัดเจน และก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้คือการปูทางไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต เขาไม่ได้มองแค่หาเงินเพื่อวันนี้ แต่เขาวางแผนชีวิตทั้งหมดว่าจะสร้างความมั่งคั่งและก็ความสุขในระยะยาวได้ยังไง ถ้าคุณอยากจะมีเป้าหมายใหญ่ ลองเขียนวิสัยทัศน์ของตัวเองว่าอีกสิบปีข้างหน้า ชีวิตฉันจะเป็นยังไง แล้วก็เริ่มทำสิ่งเล็กๆในวันนี้เพื่อไปให้ถึง ข้อ ยี่สิบหก ไม่กลัวความล้มเหลว คนหาเงินเก่งไม่ได้มองความล้มเหลวเป็นจุดจบ แต่เขามองว่าเป็นครูที่ดีที่สุด เขารู้ว่าทุกครั้งที่ล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้ และก็พัฒนา เขาไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะเขารู้ว่าการล้มเหลวซ้ำๆ จะพาไปสู่ความสำเร็จในที่สุด ถ้าอยากจะเอาชนะความล้มเหลว ลองมองทุกความผิดพลาดว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต แล้วก็ถามตัวเองเสมอนะคะว่าฉันจะปรับปรุงอะไรได้บ้างจากสิ่งนี้ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ใช้พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ คนหาเงินเก่ง เขาไม่ทำตามสูตรสำเร็จเดิมๆ เขาใช้ความคิดสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่า เขาคิดนอกกรอบอย่างเช่น สร้างประสบการณ์ใหม่ให้ลูกค้า หรือว่าพัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์คนในวิธีที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ถ้าคุณอยากจะสร้างสรรค์ ก็ฝึกคิดว่าจะทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไง หรือว่ามีอะไรที่ยังไม่มีใครทำแต่คนต้องการ ข้อ ยี่สิบแปด ลงทุนในตัวเอง คนหาเงินเก่งรู้ว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือตัวเอง เขาใช้เวลาและก็เงินเพื่อพัฒนาทักษะใหม่ๆ เสริมจุดแข็ง และก็เพิ่มคุณค่าของตัวเอง เขาเรียนรู้จากหนังสือจากคอร์สออนไลน์ และก็โค้ชที่เก่งกว่า เพื่อให้ตัวเองก้าวหน้าทุกวัน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลงทุนในตัวเองนะคะ ลองตั้งเป้าว่าจะอ่านหนังสือเล่มใหม่เดือนละเล่ม หรือว่าจะเรียนรู้ทักษะที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายในการหาเงินของคุณ ข้อ ยี่สิบเก้า สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น คนหาเงินเก่งไม่เพียงแต่ทำเพื่อตัวเอง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง เขาเป็นผู้นำที่ทำให้คนอยากร่วมงานด้วย เป็นแรงผลักดันให้ทีม หรือว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชุมชน ถ้าคุณอยากจะเป็นแรงบันดาลใจ ก็เริ่มจากการช่วยเหลือคนรอบตัว ในสิ่งที่คุณถนัด อย่างเช่น การให้คำแนะนำ การสอน หรือว่าการเป็นตัวอย่างที่ดี ข้อ สามสิบ มองการเงินเป็นเกมที่น่าสนุก สำหรับคนที่หาเงินเก่งนะคะ การหาเงินไม่ใช่แค่เรื่องของความจำเป็น แต่มันเป็นเหมือนเกมที่เขาอยากเล่นและก็อยากชนะ เขาสนุกกับการตั้งเป้าหมายรายได้ ท้าทายตัวเองให้ทำสิ่งใหม่ และก็มองทุกความสำเร็จเป็นอีกขั้นของเกมที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยากจะมองการหาเงินเป็นเกม ก็ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ อย่างเช่น ทำเงินเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนี้ แล้วมองว่าทุกความสำเร็จเล็กๆ เป็นก้าวไปสู่ชัยชนะที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น ข้อ สามสิบเอ็ด ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คนหาเงินเก่งรู้ว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือกุญแจสู่ความสำเร็จ เขาไม่ได้คิดแค่อยากรวย แต่กำหนดว่าจะต้องมีรายได้เดือนละเท่าไหร่ หรือว่าต้องมีธุรกิจที่สร้างกำไรเท่าไหร่ในหนึ่งปี เป้าหมายชัดเจนทำให้เขาวางแผน แล้วก็ลงมือทำได้ตรงจุด ข้อ สามสิบสอง สร้างความไว้วางใจ ความน่าเชื่อถือเป็นสินทรัพย์สำคัญของคนที่หาเงินเก่ง เขาเข้าใจว่าการสร้างความไว้ใจเป็นตัวช่วยปิดดีลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าความสัมพันธ์ เขาซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา และก็ให้คุณค่าแก่คนที่ทำงานด้วย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างความไว้วางใจ ก็จงซื่อสัตย์กับคำพูดของตัวเอง และก็อย่าสัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้ ข้อ สามสิบสาม รู้จักจัดการความเสี่ยง คนหาเงินเก่งไม่ใช่แค่กล้ารับความเสี่ยง แต่เขาวางแผนรับมือกับความเสี่ยง เขามองว่าไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่อะไรที่เสี่ยงเกินไป เขาก็จะมีแผนสำรองไว้เสมอ ถ้าคุณอยากจะจัดการความเสี่ยง ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ถ้าสิ่งนี้ผิดพลาด ฉันมีแผน บี หรือยัง ข้อ สามสิบสี่ สร้างมูลค่าให้มากกว่าที่คนคาดหวังคนหาเงินเก่งเขาจะไม่หยุดที่แค่ทำให้ลูกค้าพอใจ แต่เขาจะมอบสิ่งที่เกินความคาดหวัง เขาสร้างประสบการณ์ที่ทำให้คนอยากกลับมาหาอีก เพราะคนรู้สึกว่าคุ้มค่ามากกว่าที่จ่ายไป ถ้าคุณอยากจะสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ ลองถามตัวเองว่าฉันจะทำอะไรเพิ่มอีกนิด เพื่อให้คนรู้สึกประทับใจมากยิ่งขึ้น ข้อ สามสิบห้า ลงมือทำทันที สิ่งที่ทำให้คนหาเงินเก่งต่างจากคนทั่วไปก็คือเขาลงมือทำทันที เขาไม่รอให้ทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์แบบ แต่จะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็ปรับปรุงระหว่างทาง ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ลงมือทำ หยุดคิดมากนะคะ ลองทำเลย เพราะแค่การเริ่มต้นเล็กๆในวันนี้ อาจจะนำคุณไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้